เปิดตัวแล้วที่จีน HUAWEI nova 8 SE Life Edition ให้จอ 6.6 นิ้ว Full HD+ กล้องหลัง 3 ตัว เลนส์หลัก 48 ล้านพิกเซล มีชาร์จไว 40 วัตต์ เปิดตัวแล้วที่จีน HUAWEI nova 8 SE Life Edition ให้จอ 6.6 นิ้ว Full HD+ กล้องหลัง 3 ตัว เลนส์หลัก 48 ล้านพิกเซล มีชาร์จไว 40 วัตต์ ล่าสุดทางหัวเว่ยประเทศจีน ก็ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ อย่าง HUAWEI nova 8 SE Life Edition ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดย HUAWEI nova 8 SE Life Edition มีหน้าจอเจาะรูเพื่อใส่กล้องหน้าที่ตรงกลาง หน้าจอขนาด 6.6 นิ้ว ความคมชัดระดับ Full HD+ ใช้ชิปประมวลผล Kirin 710A ให้แรมมาที่8 GB ส่วนรอมให้มาที่ 118 GB บนระบบปฏิบัติการ Android 10 ครอบทับด้วย EMUI 10.1 มีฝาหลังเงางามไร้เฉดสี ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัว Triple Camera มีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด 48 ล้านพิกเซล กล้องมาโครความละเอียด 20 ล้านพิกเซล และกล้อง depth ความละเอียด 2 ล้านพิกเซลครับ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 16 ล้านพิกเซล มีทั้งหมด 2 สีคือ Magic Night Black และ Frost Silver ให้แบตเตอรี่มาที่ 4,000 มิลลิแอมป์มีชาร์จเร็ว 40 วัตต์ HUAWEI Super Charge อีกด้วยครับ สมาร์ทโฟนรุ่น HUAWEI nova 8 SE Life Edition มีราคาทางการอยู่ที่ 1,899 หยวน หรือประมาณ 9,600 บาทครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ